บทเพลงที่ขอมานะครับร้องให้ฟังนะครับ วันที่ 19 เดี๋ยวพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับที่นี่นะครับ รักเรา จบลง ที่โค้งสุดท้าย เสียรูปหมดลายเหมือนนิยายวิปโยค คู่แข่งแสงสายคงเป็นพระชายอับโชค สาวงามแม่ตาสีโศก จึงโบกมือลาความหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
กูจะร้องไม่จบเลยมึงจะมาทำไมวะเนี่ย
เกิดเรื่องใหญ่แล้วบัดนี้
จะร้องเพลง
นี่ กราบขอบคุณอาจารย์เบญจวรรณครับที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับดาวตลกลูกแปงครับ ส่วนจบ อ้าว
จะไปไหนกูจะร้องเพลงก่อน พูดไม่ถูก ปิดแม่ ช่วยหนูด้วย
อยู่ตรงนี้รอแป๊บหนูไม่อยู่แล้วลูก อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องใจเย็นๆหายใจเข้าหายใจเข้าลูกเป็นอะไร
หนูไม่ยอม
เดี๋ยวแม่จัดการให้
แม่หนูไม่ยอม
บอกแม่มา
มันจะเอาชีวิตหนูแม่
มันจะเอาชีวิตลูกเลยเหรอ
มันจะเอาชีวิตหนู
หุบปากพวกกู ทำไม มึงถือดียังไงฮะ อยู่เฉยๆก็ได้ไหม
ถ้าอยากให้หนูอยู่เฉยๆแม่ต้องให้หนูดูดนมนะ
ไม่ได้เราเป็นแม่ไม่ได้ไอ้เลยนะ นะเขาเป็นเจ้าของวัดบางแป้งนะ
โอ้ยชิบหายเจ๊งไปแล้ว
ทำไม ถือดีได้ยังไงถือว่าเป็นลูกเมียหลว แล้วจะทำอะไรก็ได้
จะทำไม
มึงสู้กับลูกกู ลูกกูไม่เก่ง สู้ไม่ได้
โวยวายเฮีย น่ารำคาญ นั่งเฉยๆมึงไอ้สัตว์ตะหีบ
เนี่ยลูกกู ลงไป
ลูกกูยังถีบซะเลย
วันนี้ ถ้ามึงเก่งนะมึงก็จะอยู่เลย
เอาแล้ว
เสด็จแม่
รังสรรค์
ช่วยกระหม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะ
เรื่องนี้ลูกไม่ผิดใช่ไหม
เจอดวงแก้วเขาแล้ว
งั้นอยู่เฉยๆ
ที่อย่างมึงต้องเจอดวงแก้วนี่
พูดอะไร
เยี่ยม
พระพี่นาง
เห็นลูกตัวเองจะตายเนี่ย วิ่งเจ็บเป็นหมาโดนน้ำร้อนเลยนะ
พระพี่นาง คว้ามีดคว้าไม้ขนาดนี้ หมายเอาชีวิตลูกของฉันเหรอเพคะ
แต่มันจะทำไมจะทำไม่ได้ก็ลูกเธอจะมาฆ่าลูกฉันก่อน
เรื่องนี้เป็นเรื่องของเด็กๆเด็กๆทะเลาะกันเดี๋ยวมันก็ดีกัน เราเป็นผู้ใหญ่ อย่าไปยุ่งเลยเพคะ
จะไม่ยุ่งได้ยังไงก็ลูกฉันจะตาย
หนูไม่ดีหนูไม่ดีหนูไม่ดีกับมันหนูไม่ดีกับมัน
จะได้หรือไม่
แม่อยากให้หนูมาดีกันไหมล่ะ
ไม่อยากลูก
ก็ให้ดูดนมก่อนสิ
โอ้ย มึงก็ต้องจะดูดตะพื้น
ฉันอยากให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ ไหนๆก็ออกมาแล้วมีเรื่องสักหน่อยไหม อีแก
ปากดีนะคะ อีงอก
อุ้ย เจอได้อีแก
เอาแล้ว
เอาละครับเรื่องจะเป็นเช่นไร
อี
เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม
มั่วไปหมด
ฝ่ายเมียน้อยและฝ่ายเมียหลวง
เอา เฮ้
เอากันเข้าไป
ท่านผู้ชมครับ